สิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนที่มีบุตรมีอะไรบ้าง Sabaijung Station จะมาอัปเดตข้อมูล เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์เรื่องนี้นะคะ ในปี 2564 เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนอย่างนี้นะคะ เกี่ยวกับค่าคลอดบุตร และค่าฝากครรภ์ค่ะ ค่าฝากครรภ์ก็จะได้รับ 1,500 บาทสำหรับการที่จะต้องไปฝากครรภ์จำนวน 5 ครั้งนะคะ ส่วนค่าคลอดบุตรเนี่ยก็จะได้รับ 15,000 บาทค่ะ จากเดิมก็ 12,000 บาทนะคะ แต่อย่าลืมว่าจะต้องส่งเงินสมทบมาแล้ว 5 เดือนจาก 12 เดือนค่ะ สงเคราะห์บุตรก็มีการปรับเปลี่ยนเช่นกันค่ะ จากเดือนละ 600 บาท เป็นเดือนละ 800 บาทค่ะ ก็จะจ่ายให้กับผู้ประกันตนซึ่งส่งเงินสมทบมาแล้วอย่างน้อย 12 เดือนจาก 36 เดือนค่ะ โดยจ่ายให้ครั้งละ 3 คนค่ะ